ที่จันทบุรี ครูอีสานและครูเหนือศึกษาดูงานภาคตะวันออก คณะกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ และบุคลากรทางการศึกษาภาคอีสานและภาคเหนือ เดินทางไปศึกษาดูงานด้านการเรียนการสอนภาคตะวันออก ณ โรงเรียนวัดตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีคณะผู้บริหาร คณะบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดยโสธรจำนวน สิบสอง โรงเรียน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เดินทางไปดูงานด้านการบริหารการศึกษา และระบบการเรียนการสอนที่โรงเรียนวัด ตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โดยการนำของว่าที่ร้อยตรีเฉลิมพล ลุนายุทธ ประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ หนองแหนโพนงาม ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนวัดตะปอนน้อย หรือประมวลวิทยาคาร อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส โดยมีนางบัวเครือ ออมชมพู ผู้อำนวยการและนายไกรสอน ตุริยกุล สมาชิกสภาจังหวัดจันทบุรีเขตอำเภอขลุง ในฐานะประธานคณะกรรมการการศึกษา โรงเรียนบ้านตะปอนน้อย และคณะครูให้การต้อนรับ โรงเรียนวัดตะปอนน้อย ประมวลวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้คุณธรรมตามมาตรฐานการศึกษา ด้านศิลปะวัฒนธรรม คุณธรรมจริยธรรม มีทักษะการหาความรู้รักษาสิ่งแวดล้อม ก้าวทันเทคโนโลยี พร้อมสร้างสรรค์งานจากภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความเป็นไทย รักประชาธิปไตย และสามสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยโรงเรียนวัดตะปอนน้อย ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคกลาง ภาคตะวันออก ครั้งที่สิบ และรางวัลอื่นๆอีกจำนวนมาก รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษา ก็ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณและเกียรติจากผู้แทนพระองค์ รางวัลข้าราชการดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลจำนวนมาก ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและเยาวชน โรงเรียนวัดตะปอนน้อย เป็นโรงเรียนที่รับเด็กจากเกาะแกร่งทางทะเล เพื่อเข้ามาเรียน ผู้ปกครองส่วนมากนั้นค่อนข้างที่ยากจน อาชีพรับจ้างเป็นทั่วไป เป็นโรงเรียนเก็บตก เป็นนักเรียนโรงเรียนที่ไม่มีที่เรียน โดยมีที่พักอาศัยให้เสร็จตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในโครงการลูกทะเลรักเรียน เพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้มีการเรียนจบการศึกษาในภาคบังคับ ซึ่งเป็นการศึกษาดูงานเพื่อที่จะนำเป็นแนวทางในการที่จะการเรียนการสอนต่อไป และในโอกาสเดียวกันนี้ คณะผู้บริหารการศึกษาและคณะครูจากโรงเรียนบ้านเพิ่มจังหวัดเลย และเครือข่ายการศึกษาได้เดินทางไปดูงานอีกคณะหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารการศึกษา เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดต่อไปครับ News24 สถานีประชาชน สมนึกวิสุทธิ์ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน